ส่งลาดกระบังก็มีใครมองดูอยู่ไหมสำหรับตัว MG มีใครกำลังมองหาอยู่ไหมครับตอนนี้มีลูกค้าเรียบร้อยนะครับลูกค้าก็อยู่ที่ลาดกระบังตัวนี้เลยปี 2018 ราคา 200,000 กว่า ไปด้วยรถสไลด์ ลูกค้าทักเข้ามาแล้วก็จับไฟแนนซ์รถลองขับอ่ะไม่รู้ลองขับไหมเห็นรถปะไม่เห็นรถเลยก็คือไม่เคยเห็นรถไม่เคยทดลองขับแล้วก็ตัดสินใจจับจองเป็นเจ้าของจนผลอนุมัติแล้วก็ไปส่งถึงบ้านอุ้ยดีอ่ะโอเคลูกค้าต้องมั่นใจในตัวร้านส่วนหนึ่งแหละเพราะว่าการซื้อรถหนักประมาณ 200,000 กว่านะครับไม่เคยขับไม่เคยลองไม่เคยเห็นแต่ตอนนี้อนุมัติยอดเรียบร้อยก็ต้องมั่นใจในส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่างที่ว่ากันดูแลให้สุดนะแล้วก็ส่งโดยรถสไลด์ด้วยปลอดภัยเร่งไม้ไม่ขยับยางไม่สึกอะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้นฮะ ไม้สวยมากไม้น้อยไม้น้อย ไม้สวยมากเขาเลขสวย 68,000 6800นะครับไม้ประมาณ 60,000 กว่าผ่อนอยู่เท่าไหร่นะผ่อนอยู่ประมาณหลักนั้นนะก็ฝากด้วยเดี๋ยวเซฟไปนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะเดี๋ยวเซฟไปส่งรถด้วยนะครับก็เดี๋ยวดูช่องน้องเซฟแล้วกันนะโอเคประมาณนี้เจอกัน